สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นกรงเล็บหยกนะฮะ เป็นอีกตัวที่ผมยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวมันมากนะครับผม ก็หยิบมาเล่นครั้งแรกให้ดูเลยนะครับ เพราะงั้นก็ ว่าผมเล่นแบบว่าซื่อๆเกินไปก็ขออภัยด้วยนะ ว่าหยิบครั้งแรกผมรู้สึกว่าการโจมตีพื้นฐานของมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะจากที่อ่านดูตัวนี้จะเน้นไปทางการโจมตีปกตินี่แหละนะ ค่อนข้างโจมตีกว้างพอสมควรแล้วสามารถเพิ่มได้ด้วยนะ มาเข้ามาลองเลยอันนี้แบบไม่มีไอเทมนะ โห ตีแรงเว้ยมันตีแรงแล้วมันตีไกลดีว่ะ ใช้ได้ว่ะใช้ได้ใช้ได้ระยะมันใช้ได้แล้ว อันนี้คือผมพยายามจะเน้นให้มันตัวใหญ่จัดเลยนะมันจะได้กวาดไว้กว้างจัดเลยเฮ้ยมันกวาดกว้างจริงว่ะ โอ้โห เฮ้ยใช้ได้ว่ะผมเริ่มชอบมาแล้วว่ะตัวนี้ มาดูกันว่าไอเทมฟูขนาดนี้จะโอ้โห โอเคโคตรแรงเลย สามารถฆ่ามอนอีลิกแบบด่าน2ได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยผมว่าต้นเกมเล่นได้สบายแล้วตัวนี้ แถมโคตรเท่เลยนะแบบว่าเวลากวาดง้าวออกไปเป็นวงกว้างอะ โอเค damage โคตรเบาเลยทำไมมันเบาอย่างนั้นวะน่ะ เราเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วอ๋อต้องอันนี้ก่อนต้องเจาะเกาะไว้ก่อนนะครับผม รู้สึกแบบ damage มันอะไรวะน่ะแล้วมัน10อยู่ๆมันก็15อยู่มันก็น้อยอยู่มันก็เยอะอะไรของมันวะ ผมไม่เข้าใจแล้วว่ะผมต้องมาทำความเข้าใจกันอีกทีหลังนะ ยังไง damage โอ้เอาจะแรงก็แรงเอาจะเบาก็เบาผมไม่เข้าใจแล้วล่ะตอนเนี้ย คือบางครั้งมันก็damage 300 damage 27นะ30มัน damage ค่อนข้างแกว่งไปมาพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ขนาดผมไม่ได้ใส่ ไอเทมไอที่มันติดคีย์แล้วมันจะแรงขึ้นนะ ก็พอรับได้อยู่นะ ถ้าบางจังหวะมันแรงบางจังหวะมันเบาอ่ะ ใช่ลืมบอกไปผมใส่จิตควบคุมที่เวลาโจมตี monster แล้วมันจะเด้งเกาะให้นะ ถ้าเด้งเกาะมันจะเป็นเลข11นะเห็นป่ะสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเด้งเกาะนะ เดี๋ยวตะกี้ผมกวาดเล่นๆเฉยๆไปตายหมดเลยเหรอ อะไรวะผมโคตรงงเลยคือมันจะแรงก็แรงมันจะเบาก็เบาอ่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจกับเกี่ยวกับตัวนี้นะว่างั้นขออภัยด้วย มาอยู่ที่บอสคาเคนอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนเกลียดนะฮะ โอ้โห เลือด 1,000 เลยล่ะ เอาว่าแต่ผมก็ damage หนักแล้วนะ นี่คือแบบใส่ full damage แล้วนะครับผม แต่เสียดายนะเพราะว่าถ้าเกาะหรือเลือดไม่เต็มนะ ไอ item ชิ้นหนึ่งมันจะไม่ทำงานนะ ไอ Mister Card อะ ก็เลยได้ damage เท่านี้นะ โอ้โห เอ้ย แต่มันก็ ไม่รู้ดิ มัน damage มันแกว่งไปมา มันไม่ยอมแบบถ้ามันจะ 1,000 มันก็จะไม่ 1,000 ด้วย มันจะอยู่ประมาณ300อ่ะ 400 อ่ะ 600 เอาบางทีก็700บางทีก็อยู่แค่27นะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาเทคนิคทำให้มัน damage สูงตลอดอะ ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วอันนี้คือครั้งแรกที่ผมเล่นนะ ก็ถือว่าจบเกมอย่างง่ายได้จึงผมบอกว่ามีความคิดว่าจะเอาไปลงรอยแยกดูนะว่ามันจะไหวไหม ทั้งที่ damage มันก็แกว่งไปมาด้วยนะ <laughs> ไปลองดูกัน โอเคผมเล่นมาถึงคืนที่5รู้ปะ รู้สึกยังไงวะผมรู้สึกแบบ โอ้โหไม่อยากจะเลิกเล่นตัวนี้เลยอะ มันไม่ควรเอามาฟาร์มรอยแยกเว้ย โอ้ดูสภาพดิผู้ชมคิดว่า damage นี่มันเยอะยังอะมันเยอะแต่มันฆ่าไม่ตายอะเข้าใจว่ามอนมันถึกอะ มันต้องใช้พลังอสูรอย่างเท่านั้นนะไม่งั้นมันอย่างนี้มันเล่นไม่ได้นะ โอ้โห ดูดิมันจะสู้บอสได้ดีปะ ถ้าสู้บอสได้ดีก็โอเคอยู่ โอเคเร็วร้ายเลยครับเข้าขั้นเร็วร้ายเลย <laughs> โอ้โหผมว่าน่าใช้เวลาจบนานอยู่นะ ใครอยากเอามาฟาร์มก็ฟาร์มโคตรช้าเลยมัน damage มันน้อยนะ ไม่ทันกินอ่ะ คือด่านนี้มอนเลือดเป็นแสนเลยนะ ไม่ใช่มอนดิบอสอะเลือดเป็นแสนแล้วฮะดูดิตีเป็นพันแล้ว ลดแค่นิดนึงอะ อันนี้ขนาดว่าบอสแบบ นั่งคุกเข่าแบบเก็บขาแบบรอให้เรามาตีแล้วนะ <laughs> ดูเลยฮะ ก็ยังต้องใช้เวลาอยู่นะ อันนี้คือผมรีบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวจบนี่ผมก็ขอจากลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะ มาดูกันว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ โอเค 13 นาทีแย่มาก